อ๋อ เอาชีดือออกติดสองครับแพ็คคู่ครับชีดือครับแอบนกไหมครับ แอบนกมือวันอังคารครับผม ขออนุญาตเอานกลงกันครับ ติดแพ็คคู่ครับ อ่ะเดี๋ยวอ่ะ งามครับงามตัวนี้ครับ สุดยอดครับผม แพ็คคู่ครับ ตัวนี้ ติดตัวลูกครับ แพ็คคู่ครับผม อ๋ออ่ะ แพ็คคู่แล้วครับ ขออนุญาตเจ็บนกกันนะครับเด้อขอบคุณครับ